ระวังเท้านะ
ทำอะไรอ่ะ
เป็นคนรักสนุกนะ
ต้องบอกว่าไม่ ขี้เกียจลุก
อันไหนมันอันไหนมัน
อันไหนมันยากกว่ากันเนี่ย
สบายกว่ากัน
ห่วงก็อีก
ไม่มีใครอยู่ปะ มาเปิดประตู เดี๋ยวเพื่อนเข้ามานะ อารมณ์เดียวกับหนีพ่อแม่ ให้แฟนเข้ามา
ไว้
แอบเปิดประตู
ทำบ่อยใช่ไหมพี่ที
ไม่ไม่เคย อย่าลืมกินนี่นะเนี่ยอร่อย
เจ็บตังคุก
อืมใครเอาไปอุ่นอ่ะ
ไม่อุ่นให้
เหรอ
กินอีกข้างหนึ่ง
เจ็บมากวะ เดี๋ยวยาให้กิน
ไม่กินนมหลายวันละกินนมดีกว่า
อยู่ดีก็จะ
อืมคุณหมอมาอยู่นะ
จะครบสามสองปีแล้ว ครบเกินหรือเปล่า
กุ้งอร่อยมาก
มันไม่ได้ชิมเลยอ่ะ
อืมตักไม่ตักไม่หมด
ไปกินอาหารจากร้านอะไรนะครับน้อง
หัวจะงอค่ะ
กลัวเจ๊งอค่ะ
เฮ้ยยังไม่ได้ตักแกงเผ็ดเป็ดย่างเลย
อร่อยมากนะรีบๆไปตักซะ
ไม่เอาไหมครับตักให้
ทานเลยค่ะ
เอาอะไรแม่
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
ไม่เป็นไร
กินนมไม่ดีนะเดี๋ยวเสลดขึ้น
เรื่อง
จริงเหรอ เตือนเฮียแล้วเฮียไม่ฟังเลยนะ
สเลดขึ้น นมเมจิเขาดีนะ
ไม่บอกว่าweekนี้ใช้เสียงเยอะ
อืม นิดหน่อยไม่เป็นไร
เอ๊ะมันเหมือนหนำเลียบ
ไม่เห็นห่วงพี่อย่างงี้บ้างเลย
เอ้า
โอ้ยเขากินทุกวันไม่เห็นบอกเขาเลยอย่างนี้อ่ะ
อืม นะฮะ
ไม่ใช่อย่างเงี้ย
ใช่
เออตรงนี้อ่ะ
หนูว่ากินทุกวัน
อะไรอะอะไรอะ
แม็กรู้เรื่องเหรอลูก
เลย ไม่ทันนี้หนูว่ากินทุกวันเลย
อร่อย
อืมพี่ก็เห็น
ไม่เห็นมองหนูเลยอ่ะ
อืมพี่ก็เห็น
อืม
กับเราแล้วคำไม่มีเตือนอ่ะ
อืม
อืมใช่ไหมเป็นลูกนี้ใช่ป่ะ
อืม
เออ
อ่ะ
ได้
อะไรนะ
ได้
อะไรนะขอยินดิแม็กพูดว่าอะไร
ได้ ได้
หรือแม็กอยากเป็นอย่างอื่น
เอ๊ะ
เรามาดองกันไหม
เอาแล้วครับ
ปรองดองเหรอ
อืมเรามีพี่สาวอยู่ แม็กมีพี่ชายใช่ไหม
<laughs> เออ
ก็หมายถึงอย่างนี้พี่สาวกับพี่ชายแล้วเราก็ดองกันได้ไง
นี่
ไม่ใช่มะม่วง
นี่นี่กับพี่แม็กก็
โอ้ย จะดีเหรอพี่ จะดีเหรอ
อย่านะเราห่วงพี่ชายเรา
รอเล่น อ้าว
อ้าวไม่มีถ้วยแล้วหมอถ้วยไปไหนหมดอ่ะ
เออ
หนูไปเองพี่อันนี้
พี่แม็กมาคอนเสิร์ตเมื่อก่อนไม่เคยเห็นเลย
มาตลอดเลย
เหรอคนไหนไม่เคยเห็นวันหลังพี่ดูเนี่ย
แอร์ลูกมันไม่มีถ้วยเล็กๆหรอ
ข้างๆแม่หรอ
เหรอ
ถ้วยมันหายไปไหนหมดอ่ะ
พ่อแม่หรอ
ทำไมได้เอาอะไร
อายุอายุเท่าทีแหละว่าเลย
เนี่ย เอาแกงเผ็ด
ขนมปัง
อ๋อ
เราเป็นเพื่อนนายไปแล้ว
ก็ตักใส่ถ้วยใหญ่ดิ
อ่า ยังไม่มีถ้วยใหญ่ด้วยตั้งมาตักอะไรเนี่ย
ใช่เหรอเขาเอาถ้วยให้เปล่า
ไม่เป็นไรลูก เจ๊ยังหาไม่เจอเลยหนูมาหนูจะหาเจอเหรอ
นี่ใส่เหมือนแม็กป่ะ
ไม่ เพราะเดี๋ยวเขาจะทิ้งน้ำมะนาวเดี๋ยวเขาล้างถ้วยให้
อ้วน อ้วน
โอ๊ยไม่เป็นไรไม่
เจ้
จริงเหรอ
เป็นไรไม่เป็นไรนี่ง่ายๆ
นี่กวนไปเหรอ แม็กนี่ก็ใช้ได้นะ
เยอะ อุ้ย
เปล่าแม็กเป็นคนกวนๆดี
ไม่หรอกให้แม่สุภาพกว่าหน่อยอะจริงไหม
อืม
อ้าวไม่เก็ตงงเลยแม็ก แม็กเสร็จเลย
สุภาพสุภาพ
เนาะ
พี่แม็กเป็นคนสุภาพ
นี่นี่ก็สุภาพสุภาพทุกคน
confirm
ไม่ใส่ชามครับ
ปากหวานจริงๆ
ไม่ได้ซดน้ำ
ครับ
ไม่ใส่ชามอะครับไม่ได้ซดน้ำ
น้องไม่แค่กินน้ำน้ำมันเยอะหรือเปล่า มันเป็นมันมัน
อืม
อืม
เดี๋ยวมันจะคัน
เจ้
เดี๋ยวคันคอ
คอ
ข้างบนเขาปิดแอร์จริงๆด้วย
อืม
ห้องนอนปิดแอร์จริงๆด้วย
ดีแล้วล่ะ
อุ่นเลย
ประหยัด
อืม
อุ่นเลยสบาย
ประหยัดไฟดี ห้องไหนไม่ใช้ก็ปิด
แม่สังเกตป่ะ ห้องนอนเราไม่มีตู้แบน
อืม
อืม
ห้องแอร์ด้วยเหรอ
นะ
อะไร
กูแบนอะนะ
อยู่นู่น
คุณนู่น
อยู่
เอ้าเหรอ
อ๋ออยู่นู่นเหรอ
ห้องนู้น
อืมบ้านบ้านเล็ก
ไปนู่นหมดเลยเหรอ
ก็สังเกตดีเวลาเราดับไฟปุ๊บก็คือมืดเลยไม่มีแสงอะไรเลย
ชีวิตทำไมมันวุ่นวายอย่างนี้
จริงๆเราก็ไม่ได้กินอ่ะเนาะ เรากินอย่างล่างอยู่แล้ว
อืมแต่มีนะ งั้นเอาจดหมายก็ไปให้อ่ะ
ห้องเรามีไหมหรอ
มี
มีอะไร
ที่ที่นั่งอยู่อ่ะ
ตู้แบนอ่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีมาสองสามวันละแม่ไม่สังเกตเห
เหรอ
อ๋อ
รอ
อืม
อยู่บ้านเล็ก
ดีแล้ว แต่ว่าก็ชอบกินแบรนด์ข้างล่างมากกว่าเนาะ
รสชาติดีกว่าฮะ
ไม่เกี่ยว
อืม ไอ้ชอบกินข้างบนเพราะว่ามันใหญ่ไกลมาก
ขวดใหญ่มัน
อ๋อ
เหรอ
อยู่
กินแล้วอิ่มอ่ะ
มันใหญ่กว่าข้างล่างเหรอ
ดีกว่า
ขวดใหญ่
มันใหญ่อยู่ข้างบนค่ะ
หมายว่าข้างล่างใหญ่กว่าข้างบน
มันก็มีเล็ก
ข้างล่างเล็กกว่า
เล็กกลางใหญ่ใช่ป่ะเล็กกลางใหญ่
รังนกวีคแรกอ่ะขวดใหญ่ๆข้างบนอ่ะ
ข้างบนเจ็ดสิบอะเจ็ดสิบปะอันนี้สี่สอง
อืม อ่าเจ๊ พี่แม็กค่ะ
พี่แม็กไม่รู้ค่ะพี่แม็กกินอยู่ เจ็บฟันคุดว่ะ
เจ็บขาด้วยใช่ไหม
เออเจ็บหลายอย่างชีวิตไม่รู้อะไรนักหนา จะแก่ตายแล้วยังยังมีคนฟันคุด
พี่แอร์ค่ะหนูขอพี่น้ำปลาได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ เซฟใช่ไหม จัดไปลูก
กุ้งอร่อยมาก
อืม
กุ้ง
ตรงตรง
เธอก็นั่งไม่เต็มตูดครับ
อืม เราวิ่งต้องนั่งไม่เต็มตูดเหรอ
ครับ
อืม
ทำไมอะเจ๊
เขาบอกว่าเรียบร้อย
อืม
คนบอกใหม่
เหมือนใส่เนยด้วยนะคะพี่ซันนี่กุ้ง
กุ้งเนี่ยเหรอ
ค่ะ
ไม่มี
อร่อยอ่ะ
หอม
คุณครูน่าจะมากินข้าวด้วยกันเนาะ
อืม
วันนี้จะต้องหาคุณหมอไหมฮะ
เดี๋ยวก็มาวิ่งเสร็จเดี๋ยวก็มา
อืม
เออฮะ
อะไรนะ
วันนี้จะต้องหาคุณหมอเปล่า
อืม
หา
เฮ้ย
อืม
เฮีย
อารมณ์เสีย
เหลือใครครับ
แม็กเขาเรียกสุดหล่อ
อ้าวเฮ้ยมีขโมยด้วย
อืมพี่อ๊อฟ
วิ่งมา
เอ๊ะแต่งตัวแปลกนะ
ขอน้ำจิ้มซีฟู้ดได้ไหมเจ๊
ได้ครับ
อะไรแวบๆตะกี้
เผ็ดปะ
ฮะ
โอ้ยกุ้งอร่อย
พี่กำลังจะไปตักอีกแปดตัว เยอะไปปะ
เยอะป่ะ
จุกอกแน่นี่
เอาปะ
ขอกินค่ะ
ไม่ให้
อืมค่ะ
ไม่ไม่ต้องลุกพี่ลุกเอง
โอ้โหเจ๋ง พูดอะไร
ฮะ โอ้
แล้วพี่เอาเป็นอะไร
มันเป็นเรื่องปกติของเขาไหมเหรอ
อะไรนะครับ
พูดอะไรอ่ะ
พูดอะไรของผม